Stand by Dance นะคะ ออกสเต็ปกันแบบลืมวัยเลย ทั้งรำวงสามช่าลูกทุ่งลูกกรุง ลุงป้าน้าอาที่บ้านบางแคม่วนจอยเต็มที่ค่ะ ก็ได้เจอหนุ่มสาวลูกทุ่งรุ่นใหม่วง New Country นะคะ มาเติมไฟชวนฉลองสงกรานต์นำเพลงสนุกๆไปมอบความสุข แบบนี้ค่ะ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะคะ เอาให้ปวดเมื่อยข้อขาไปเลยค่ะ ซึ่งสำหรับ New Country เองก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำกิจกรรมใกล้ชิดกับผู้พี่ป้าน้าอานะคะ ผู้สูงวัยแบบนี้ เรียกว่าเด็กรุ่นใหม่เองก็ได้พลังใจกลับไป เมื่อเห็นผู้สูงวัยหัวใจยังมี energy ค่ะ
มีความสุขมากเลยค่ะ ยังแข็งแรงกันมากๆสอบถาม สอบถามคุณยายว่าอายุเท่าไหร่กันแล้ว บางท่านก็คือแบบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า อย่างเงี้ย โอ้โห แบบ ใช่ ยังแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
จะได้มามอบความสุขแล้ว วันนี้เรายังแบบบริจาคเงินทำบุญด้วย รวมเงินการทำบุญครับผม
ครับก็อย่างที่อย่างที่บอกครับเพราะว่ามันมีมันมีความสุขมากๆเราได้ร่วมทำบุญร่วมกันนะครับและที่สำคัญคือเราได้ใช้อาชีพของเราเนี่ยมอบความสุขให้กับคุณตาคุณยาย เอ่อรู้ว่าท่านเหงาวันนี้เราก็เอาความสุขมามอบให้เอาความสดใสมามอบให้เอาพลังมามอบให้นะครับ
ก็คือแบบว่าสนุกตั้งแต่ยังไม่เริ่มร้องเพลงเลย
จะชื่อด้วย ใช่ ขอเพลงด้วย เพลงอะไร นี่นี่อ่า นี่ ขอโดนัทเลย
หอบภาระหัวหน้าของเพลงได้แต่บอกใจตัวเอง
โดนแย่งไมค์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่างานนี้ไม่ได้ร้องเล่นอย่างเดียวค่ะ อย่างน้องกิ๊กนิวคันทรี่สมาชิกฝั่งหญิงนะคะ เธอใช้ช่วงเวลาสั้นๆ ร้องไปคุยไปเลยได้รู้ว่าบ้านบางแคเงียบมานานค่ะ ไม่ได้เปิดรับคนนอกมาทำกิจกรรมเลยตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ทางบ้านบางแคบอกว่าเพิ่งเปิดรับห้องอเนกประสงค์รับแขกแบบนี้ได้เพียงแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้นเอง แต่ว่ามาตรการก็ต้องเคร่งครัดนะคะ จำกัดจำนวนคนแล้วก็ต้องมีผลตรวจ เอ ที เค ซึ่งพอน้องๆรุ่นใหม่ได้มาเห็นว่าผู้สูงวัยนะคะใช่ว่าหลายคนจิตใจยังเข้มแข็งค่ะ ในโอกาสใกล้จะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก็เลยมองว่าพรรคการเมืองเนี่ยน่าจะมีนโยบายที่เอื้อต่อผู้สูงวัยมากขึ้นกว่านี้ด้วยนะคะ ไปฟังเสียงของน้องๆคนรุ่นใหม่กันดีกว่าค่ะ
ค่ะเพราะว่าเขาก็ยังอยากจะเดินได้ยังอยากจะไปเดินเล่นอยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอนาคตไม่ไม่ทราบนะคะว่าพรรคไหนจะได้เนาะแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของเบี้ยผู้สูงอายุรวมไปถึงการได้รับการรักษาได้รับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมีเพลงสบายๆนะ เอาใจรุ่นใหญ่ด้วยนะคะ หลายคนได้มาทำกิจกรรมแบบนี้อดคิดถึงคนที่บ้านไม่ได้ แต่จะกลับบ้านช่วงสงกรานต์แหมยากจริงๆ เพราะเป็นศิลปินนะนะคะ เป็นศิลปินลูกทุ่งหน้าใหม่ แต่เพลงสนุกเยอะค่ะ สแตนบายหล่อหรือว่าโดนัทยังมีรูนั่นแหละนะคะ รวมไปถึงเพลงติ่งด้วยฮอตมาก ทำให้ต้องวิ่งงานกันรัวๆ และในฐานะที่เป็นศิลปินต้องทำงานเดินทางบ่อยในช่วงสงกรานต์ อยากฝากถึงคนที่เล่นน้ำก็สนุกกันแบบพอดีพอดีนะคะ ส่วนคนใช้รถใช้ถนนก็ระวังกันหน่อย มีเสียงของน้องๆมาฝากกันด้วยค่ะ
แฟนคนไหนที่ มีกิจกรรมกับครอบครัวนะครับ เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ขับขี่อย่างปลอดภัยเมาไม่ขับนะครับ
แล้วก็จะจะฉีดน้ำเข้าตานะครับ เวลา
ตอนคุณขับรถไปเป็นไงครับ
เวลาโอ้ผมขับมอไซค์ครับ แล้วผมโดนสาดน้ำเข้าตาผมกลิ้งก็
ครับระมัดระวังกันด้วยครับผม
ครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
ค่ะ